ผมก็ขีดมวยให้เขา2ขีดนี้ทีเด็ดแล้วก็ปรากฏว่าถึงวันที่มวยต่อยเข้าตามนี้หมดโอ้โหตอนนี้พออีกอาทิตย์หนึ่งเป็นอาจารย์แล้วเป็นอาจารย์โดยไม่รู้ตัวเขาก็พาไปกินแล้วไก่ย่างลิขิตแหมดีใจได้เป็นอาจารย์แล้วก็ได้กินไก่ย่างฟรีด้วยพอได้กันมาแล้วเนี่ยเขาก็ติ๊บสิ
คลุกวงในกับรองอ๊อดสารคามวันนี้มาเปิดใจนักพากย์มวยระดับปรมาจารย์ครับ คุณสมิงขาวหรือว่าคุณดำรง ต่ายทองครับ นักพากย์มวยระดับประเทศเลย เดี๋ยวรองอ๊อดสารคามมาเปิดใจว่ามีความเป็นไปเป็นมาอย่างไรถึงได้มาพากย์มวยแล้วก็ดังกระฉ่อนไปทั่วโลกเลยนะครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับออสารคามครับ
โอ้โห เห็นตัวเป็นๆนะครับผม
จริงๆแล้วเนี่ยตัวเองนะไม่ได้ฝันไม่ได้คิดเลยนะว่าจะมาถึงขั้นเนี้ย ในช่วงนั้นเนี่ยสมัยก่อนน้องออสเนี่ยก็สรุปแล้วก็ยังไม่ได้เป็นไม่ได้เกิดนะว่างั้นเถอะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าผมไปสืบมวยที่ราชดำเนินการลุมพินีเขาก็จะมีมวยทุกวันเสาร์อาทิตย์เราก็ประเภทไปได้เสียตามตู้ไงมวยตู้อ่ะ แล้วก็เราจะต้องไปสืบว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบน้ำหนักเท่าไรลดน้ำหนักกี่ปอนด์อะไรพวกนี้ แล้วก็ฟอร์มการชกเป็นยังไงสูงหรือเตี้ย ต้นดีปลายไม่ดีอะไรพวกนี้ไง แล้วก็ปรากฏว่าพอไปดูหน้าตู้ไปวัดดวงหน้าตู้ก็ เราเพื่อความอยู่รอด พอได้ประมาณสัก100-200 บาทเนี่ยเราก็เก็บแล้วเราก็เลิกแล้วก็กาดสูงพอหลังจากนั้นเราไปสืบมวยหน้าสนามคือราชดำเนินเนี่ยเขาจะมีอาทิตย์ จันทร์พุธ แล้วก็พฤหัส ลุมพินีมีอังคารศุกร์แล้วก็เสาร์คือ7 วันเนี่ยเราไปสืบมวยหมด ตื่นนอนตอนเช้าเนี่ยเราก่อนจะไปโรงเรียนเราก็ไปสืบก่อนแล้วก็มีมวยวิทยุตอนนั้นคนที่เข้าภาคมวยก็คือภูลาภอนามานแล้วก็บุญมีเดชขจรนั่นนะเข้าภาคมวยช่องสี่อ่ะช่องสี่บางขุนพรหมอ่ะ แล้วก็มีเฮียยงดำเฮียยงไฮไฟเนี่ยนะก็เฮียยงดำเป็นคนตะโกนเร็วเร็วเร็วแปลว่าแดงแล้วก็ต่อยหนักต่อยหนักน้ำเงินอะไรพวกนี้ เราก็ได้โค้ดลับมาตรงนี้ด้วยไงฟังวิทยุ แล้วเราก็ได้เปรียบเขาแล้วก็ต่อมาเราก็มีเขามีมวยช่อง5เริ่มแล้วไงพอเริ่มแล้วเนี่ยเราก็ไปสืบตามปกติมวยช่อง5เขาเริ่มเวลาประมาณ 5 โมงเย็นไงถึงทุ่มหนึ่งตอนนั้นก็มวยดีดนตรีเพราะ ผู้การบรรจุอ่องแสงคุณไงเป็นผู้จัดและดำเนินมาอาทิตย์เราจะต้องไปสืบหน้าสนามมาอาทิตย์ก่อนเลยลุมพินีดูมันจะเป็นช่อง4บางขุนพรหมหรือว่าช่อง9นี่แหละแต่ว่าคนเขาจะนิยมน้อยกว่าทางมวยและดำเนินวันอาทิตย์ช่อง5ตื่นประมาณ6 โมงเนี่ยนั่งรถเมล์เลยรถเมล์สาย16ไปลงแถวมัฆวานและเดินจากมัฆวานก็ข้ามไปราชดำเนิน ถ้าเกิดว่าเราไปสาย2เราก็เดินขึ้นจากหน้าบ้านเนี่ยนะผมเกิดแถวราชทีวีไงขึ้นป้ายนั้นเนี่ยแล้วก็ไปลงแถวนี่แหละแถวหลานหลวง คือชอบอ่ะจริงๆแล้วใจจริงเนี่ยนะไม่ได้ชอบเป็น นักวิจารณ์มวยหรือว่าจะเล่นมวยหรอกใจจริงอยากเป็นนักมวยไม่เคยชกหรอกเพราะว่าได้แต่ซ้อมอยู่ที่ค่ายในซอยบ้านเพชรบุรีซอย7ชื่อค่ายกล้าผจญแล้วก็มีเสมากล้าศึกสมัยก่อนเขาก็เป็นนักมวยดังๆแล้วก็ผมก็ชอบแบบกุมารทองยนตรกิจอย่างเงี้ยหรือว่าสอนนารายณ์ลูกมหาโลกไอ้จ้าอะไรพวกเนี้ยชอบพวกนั้นน่ะเป็นไอดอลของผมไง ขนาดผมแม่เก็บสตุ้งสตังค์นะไม่มีกางเกงมวยลงทุนเก็บตังค์ไปซื้อกางเกงที่ไทยสมัยถนนตกไทยสมัยมาใส่ให้มันเท่ต่อยไปต่อยมาซ้อมไปซ้อมมาเกิดว่ามันเบื่อไปเองเพราะมันตัวเล็กแล้วไม่ได้ต่อยเรียนหนังสือก็ซื้อหนังสือ Boxing The Ring มาเก็บไว้ ในห้องอ่ะแล้วก็ดูว่าคนไหนการ์ดมวยสวยอย่างไงยังไงเนี่ยเราก็จะทำตามอยากจะเป็นนักมวยแล้วแต่นี้ไม่ได้อยากเป็นนั่นแหละ เป็นตามเทรนเนอร์เขาหรือแม้กระทั่งคนที่คุมนักมวยมาเนี่ย พอมวยช่อง5สืบมวยช่อง5ก่อนช่อง5ปุ๊บพอตกเย็น5 โมงผมใครมาบอกโอ้ผมชื่อเล่นชื่อแป๊ะแบบแป๊ะก็ให้มวยนี่ผมก็ขีดมวยให้เขา ตัวนี้ขีดสองขีดนี่ทีเด็ด ขีดเดียวนี่ก็ธรรมดาบางทีบางครั้งขีดเดียวก็คิดว่าต้นจัดต้องออกตัวปลายๆนะในโปรแกรมอะเขียนไม่ให้เขาอย่างนั้นที่เขาคือซื้อหน้าสนามอะแล้วก็ปรากฏว่าถึงวันที่มวยต่อยแล้วเขาก็ไปดูตามทีวีเข้าตามนี้หมดโอ้ยพออีกอาทิตย์หนึ่งนะวันเสาร์ก็สืบลุมพินีวันอาทิตย์ก็ได้ดำเนินพอโอ้โหวันไหนที่มวยที่เราสืบเข้าหมดโอ้โหตอนนี้พออีกอาทิตย์หนึ่งเป็นอาจารย์แล้ว เป็นอาจารย์โดยไม่รู้ตัวเขาก็พาไปกินแล้วไก่ย่างลิขิต ใกล้ๆเวทีกินไก่ย่างก่อนเราก็แหมดีใจได้เป็นอาจารย์แล้วก็ได้กินไก่ย่างฟรีด้วย แล้วก็อาทิตย์ที่แล้วเขาได้กันมาไง พอได้กันมาแล้วเนี่ยเขาก็ติ๊บสิแล้วก็ช่วงที่เขา หนังสือพิมพ์บ็อกซิ่ง เขาขาดคนวิจารณ์มวยเขาขาดคนวิจารณ์มวย แล้วก็ปรากฏว่าทาง ครูเนี่ยเขาก็บอกครูเท่านะเขาก็บอกเอาวาง เอาเด็กคนนี้สิ คือสมิงขาวเนี่ย เอาเด็กคนเนี้ย ซึ่งคล้ายๆกับเขาขยันแล้วก็สืบมวยให้มวยแม่น เราเอาไปวิจารณ์ที่ เอาวางก็เลยตกลงก็ให้ผมไปที่ สามใบเถาไงมวยกีฬามวยบ็อกซิ่ง ก็ ให้ เรา เขียนหนังสือบ็อกซิ่งปี2500เท่าไหร่รู้ไหม2516ก็ปรากฏว่า โอ้โห พอ16 17 10 16ได้ที่2พอ17ตั้งแต่17 18 19 20ชนะที่1หมด แล้วก็ได้ถ้วยรางวัล3 ปีซ้อน แฟนคลับที่มาเอามวยไงมาเอามวยตอนสืบมวยตอนวันเช้าเนี่ยพอรู้ว่าผมชนะเลิศทำนายมวยบ็อกซิ่งแล้วเนี่ย สนามมวยราชดำเนินเขาก็ จะมีรางวัลอะไรรู้ไหมรางวัลนักมวยไทยยอดเยี่ยมรางวัลไหว้ครูสวย แล้วก็ กรรมการห้ามมวยยอดเยี่ยมอะไรหลายๆอย่างเนี่ยนะครับเขาก็มีรางวัลหมดจนกระทั่งมาถึงรางวัลสุดท้ายรางวัลผู้ที่ชนะเลิศวิจารณ์มวยของหนังสือพิมพ์บ็อกซิ่งได้แก่นายดำรง ต่ายทองหรือว่าคุณสมิงขาว เดลินิว ก็เลยกริ้งมาทางบ็อกซิ่งขอเด็กคนนี้ ตอนนั้นเดลินิวเขาอยู่4พยางค์อ่ะคือนะวิจารณ์ในหนังสือพิมพ์บ็อกซิ่งเราไม่ได้ตังค์นะแต่เราได้ชื่อ ได้เสียงเนี่ยได้เครดิต แล้วจนกระทั่งมาได้ตังค์ก็คือหนังสือพิมพ์เดลินิว ได้เป็นเดือนแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังวิจารณ์มวยในเดลินิวอยู่
พี่สมิงขาวเข้ามาเป็นนักพากย์ได้ยังไงครับ
ก็ครูเท่าอีกเหมือนกันน่ะ อะไรรู้ไหมเพราะว่าหนึ่งตอนนั้นครูเท่าก็จัดศึกฐานเอก ครูก็บอกว่า แปะผมชื่อเล่นชื่อมาอยู่กับครูไหม แล้วก็ถามว่าอาจารย์บี้จะว่าไหม เพราะว่าอาจารย์บี้ไม่ว่าแล้วเพราะว่าเขาก็คิดว่าผมโตแล้วนะ ผมก็เลยมาอยู่เดินตามครูเท่าครูเท่าตอนนั้นจัดศึกฐานเอก ผมเดินตามครูเท่าก็เข้าดูมวยคนเห็นหน้ารู้แล้วรู้จักแล้วก็ทุกวันเราก็จะมาสืบมวย แล้วก็ไปทำรายการวิทยุให้กับครู ที่ททท.ซอยอารี 10:15 ถึง 11 โมงไปแทนเฮียไซฝ่ายการเงิน นั่นแหละมันดังระเบิดเถิดเทิงตรงนั้นมาเลย พอวิจารณ์มวยเนี่ย1 ขีด 2 ขีดผมพูดเองนะ วันนี้นะอย่างออสสารคาม เข่าในตีเจ็บต้นๆอาจจะโดนเตะไปลูกขนุนไปก่อนแต่ 4-5 เดี๋ยวทีบได้ตีตายอะไรพวกนี้ นี่ตีตายนะเอาค่อยๆค่อยๆลงไปทีละหน่อยละหน่อยพอขึ้นยก4เนี่ยถ้าเกิดว่ายังเป็นรองนิดหน่อยใส่ไปเลยอัดไปเต็มเกไปเลยเดี๋ยวยก4ยก5นี่ตีขาด เดี๋ยวออสสารคามนี่ตีขาดแน่ นั่นแหละในวิทยุ แล้วก็ปรากฏว่า 4-5 ก็ตีขาดจริงๆโอ้โหคนฟังวิทยุโอ้โหหมิงมันแม่นขนาดนี้นู่นนี่นี่นั่นแหละ แล้วก็ครูเนี่ยเขาก็คุณอำพรเขาก็ร่วมกันจัดรายการอสมทช่อง 9ถ่ายทอดก็วันเสาร์ไงแล้วก็ปรากฏว่ามีคนที่ภาคอ่ะ หนึ่งวิทยาสุขดำรงบุญมีเดชขจรแล้วก็ฮิปโป้สมบูรณ์สวยสำอาง3คน ที่ภาคเผอิญวันนั้นน่ะผมมาสนามมวยผมก็มาเก๋ๆตลอดครูบอกให้ผมมา survey ดูถ้าเกิดใครขาดเราจะได้ยัดให้เข้าลองภาคดูแล้ววันนั้นก็ปรากฏว่าคนขาดไป2คนครูเท่าก็เลย พี่บุญมี เดี๋ยวเอาสมิงขาวภาคด้วยคนแล้วกันเพราะว่ามาช่วยพี่เพราะขาดไป2คน แล้วก็ปรากฏว่า พอผมภาคคู่สุดท้าย แค่ให้ลองภาคคู่สุดท้าย คนมันติดพอหลังจากนั้นเนี่ยนะ พอ2คนนั้นเขาออก ครูก็เลยยัดผมเข้า มาร่วมภาคเลย แล้วก็หลังจากนั้นพอช่อง9ไปแล้วแล้วก็ปรากฏว่าช่อง7เข้ามาถ่ายทอดตอนนั้นเข้ามาถ่ายทอดได้ทั้งเสาร์แล้วก็อาทิตย์ พอพี่อึ่งเขาเป็นโปรโมเตอร์ของสนามมวยลุมพินีอยู่เขาก็เลยดึงมาจัดวันเสาร์ด้วย นั่นแหละผมได้ภาควันเสาร์มวยช่อง7ก่อน นั่นน่ะแล้วก็เลยพอภาควันเสาร์เรียบร้อยไปแล้วเนี่ยนะ ภาคไปภาคไปภาคไปเนี่ย แล้วก็ปรากฏว่าโอ้โหคนติดเลยทีเดียวตอนนั้นผมภาคคู่กับวิทยาสุขดำรง สองคนวิทยา ก็ปรากฏว่า คนติดผมเยอะ ก็เลยให้ผมภาคคู่ดังๆตลอดช่อง 9อ่ะแต่ว่าเป็นมวยวันเสาร์ นะ พอวันเสาร์เนี่ยนะ เลิกไปแล้ว แล้วก็ปรากฏว่าผมไปวันอาทิตย์ด้วยพอภาคเสร็จวันเสาร์นอนตื่นไปถึงมวยหน้าทางสนามทำวิทยุของอสมทเรียบร้อยรีบกลับบ้านเพชรบุรีซอย 7แล้วก็อาบน้ำขับรถไปมีรถเฟียสคันหนึ่งไปที่ช่อง 7นั่นนะภาคอยู่ช่อง 7ถึงประมาณปี โอ้ยหลายปีอ่ะ
พี่หมิงครับหลังจากช่อง7แล้วเนี่ยไปภาคที่ไหนบ้างครับ
สรุปแล้วเนี่ยพอมาช่อง 7แล้วเผอิญผมเนี่ยมันคนมีดวงแล้วมีดวงโชคดีหรือโชคร้ายก็ไม่รู้ พอลุมพินีมาถ่ายช่อง 9อีก ตั้งแต่คืน 4 ทุ่มถึง 6 ทุ่มใครรู้ไหมวันทรงชัย โอ้ยแล้วก็วันทรงชัยนี่เอา บุ๊กตัวสมิงขาวเป็นตัวเอก ยุคของพลตรีชลอคงสุวรรณในสนามมวย แล้วก็ปรากฏว่า พอผมภาควันเสาร์ ไปแล้ว นะ พอมาวันอาทิตย์ ก็ปรากฏไปถึงท่านช่อง 7 สีนะใหญ่ยิ่งยง เบรกเลย ไม่ได้แค่นั้นนะตอนนั้นพอภาคช่อง 7ผมวันเสาร์ลุมพินี วันอาทิตย์ช่อง 7พอ 4 ทุ่มถึง 6 ทุ่มเป๋โปสเตอร์จัดที่ราชดำเนินไงมวยมันวันอาทิตย์ไงภาคด้วยผมภาคคู่กับคุณวิเชียร
แทบจะไม่มีเวลาเลย
มันไม่มีเวลามันก็ต้องมีเพราะว่าอะไรไหมเป็นอาชีพที่เราประสบความสำเร็จและเรามีรายได้ แล้วก็สำคัญเนี่ยพอตอนหลัง มันมีมวยโลกนะมีมวยโลกเนี่ยครั้งแรกนะ ที่ผมทำหลายๆโปรโมชั่นอย่างเซนาเนี่ย นะจัดครั้งแรกเลยก็มีไอ้ฉัตรชัยสารสกุลเนี่ย ชกกับนักมวยชาวฟิลิปปินส์ที่ลุมพินีตั้งบูธอยู่นิดเดียวอ่ะ ตรงที่ ringside อ่ะ ผมนะภาคคู่กับเล็กกระชุนอ่ะ เล็กกระชุนของสยามกีฬาเนี่ย นั่นน่ะน็อกยก 2นั่นน่ะครั้งแรกที่เซนาจัดมวยสากล
อ๋อก็คือได้พากย์ทั้งมวยไทยและก็มวยสากลด้วยนะฮะ พากย์ตั้งแต่อายุ เท่าไหร่นะ
30 กว่า
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ก็จะใกล้เลข 7
<laughs> พากย์มากี่คู่แล้วครับ
ถ้าถามนะ ถ้าถามไม่ต่ำกว่า 5,000 คู่ขึ้นไป
โอ้โหท่านผู้ชมทั้งมวยไทยแล้วก็มวยสากล
มวยสากลแล้วก็มวยไทยและมวยไทยเนี่ยและมวยสากลก็เป็นทั้งพิธีกรแล้วก็เป็นทั้งคนพากย์
พี่หมิงมีไฟพากย์แบบประทับใจที่สุดไหม
ในเรื่องมวยไทยเนี่ยที่พลิกล็อกมโหฬารแล้วก็สนั่นลั่นทุ่ง ก็มีหลายๆคู่เยอะแต่ที่มวยดังๆที่แฟนมวยจำกันได้เนี่ยก็คือเป็นรายการในศึกวันทรงชัย วันนั้นก็สำราญศักดิ์เมืองสุรินทร์ไง ต่อยกับแสงสดากิติเกษม
พี่หมิงประทับใจ
ประทับใจมากที่สุด
แล้ววันนั้นก็คือพากย์ด้วย
ก็เป็นคนพากย์อยู่
จำได้ไหมครับวันนั้นอยากจะให้น้าหมิงกอกลับนิดนึงว่าอยากให้พากย์ให้ ท่านผู้ชมฟังนิดนึงว่า หลับตาปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่าเป็นยังไงอยากให้
นี่แหละครับวันนี้ก็มาติดตามชมนะครับเป็นรายการในศึกวันทรงชัยกับศึกเจ้ามังกรของเสี่ยทรงแล้วก็โปรโมเตอร์มหาชนคุณทรงชัยนะครับ เป็นการชกระหว่างแสงสดากิติเกษมกับสำราญศักดิ์เมืองสุรินทร์นะครับคู่นี้ชกกันในพิกัดน้ำหนัก126 ปอนด์นะครับ พูดถึงว่าแสงสดาเนี่ยหมัดคมนะครับอ้าวแสงสดานี่เตะขวาลำตัวต่อยหมัดอีกสำราญศักดิ์โดนเข้าไปเป๋เป๋แต่พยายามต่อยลำตัวต่อยลำตัวโอ้ยแสงสดาก็ไม่โดนนะครับเพราะว่าแสงสดายาวกว่าแล้วก็มีลูกแทงด้วยนะพอสำราญศักดิ์เข้ามาเข้าใกล้แสงสดาก็แทงเข่าแทงเข่าสำราญศักดิ์สะดุ้งสะดุ้งจนกระทั่งหมดยกที่3นะครับราคาก็ทางแสงสดาเป็นต่อประมาณ 7-4 ถึง 2-1 เพราะว่าอีก2ยกก็คาดว่าจะประคองตัวได้นะครับพอออกมายก4แล้วเนี่ยนะครับสำราญศักดิ์โดนไป3ยกยก4ต้นๆยกก็โดนอีกแล้วโดนหมัดโดนแข้งแล้วก็ปรากฏว่ากลางยกโดนแสงสดาต่อยลงไปล้มลงไปนอนนะครับกรรมการก็นับไป นับเป๋ไปเป๋มาเป๋มาเป๋ไป จนกระทั่ง2นับเลยนะครับทำท่าจะจับแพ้อยู่แล้วรอมร่อนะแล้วก็ปรากฏว่าระฆังช่วยไว้ก่อนเลยทีเดียวสำราญศักดิ์ได้รอดจากการถูกน็อก แล้วก็พอมายก5เนี่ยนะโอ้โหฟื้นน้ำเลยสนองแล้วก็อาวุธรักวานิชน้องชายบอกว่าไอ้ดานมึงไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะยกนี้พอเปิดฉากนี้มึงรักต่อยก่อนเลย พอระฆังเป้งปุ๊บสำราญศักดิ์ปรีเลยปรีมากลางเวทีแสงสดาออกมาปุ๊บสำราญศักดิ์ต่อยซ้ายลำตัวหมัดหนึ่งขวาอีกหมัดหนึ่งแสงสดาเอียงเอียงโดนขวาเข้ากรามเต็มกรามเลยแสงสดาลงไปนอนแน่นิ่งหลับสนิทสิทธิ์ยาวเหยียดเลยอ่ะพลิกล็อกป่นปี้เลยนะครับในยกที่5วันนั้นคนดูไม่มีการนั่งฝรั่งมังค่าโอ้กูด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 ดีใจกันเป็นสุดๆเลยนะครับวันนั้นครับ
ฉายาสมิงขาวมาได้ไง
พูดว่าสมิงขาวแล้วเนี่ยนะ ก็คนที่ตั้ง ก็คืออาหว่างเพราะว่าเขาคืออาจารย์บี้เนี่ยนะก็พาผมไปฝากที่หนังสือพิมพ์บ็อกซิ่ง แล้วก็ดูแล้วโอ้ไอเด็กคนนี้มันตัวดำหน้าตาก็ดำ ก็สรุปแล้วเนี่ยจะตั้งชื่อยังไงดีวะอะไรพวกเนี้ยพี่ติ๊กบูติ๊กก็เลยก็มองดูหน้าดูตาก็เขามีสามใบเถาเขาอยู่ที่เดียวกันเราก็ขึ้นไปที่กองบกนะก็รวมตัวกันตั้ง มันน่าจะชื่อสมิงขาวมันไปเลยดีกว่าวะ ตัวมันดำมิดปีเงี้ยให้ชื่อสมิงขาวไปเลยมันอาจจะดังก็ได้เขาว่าอย่างนั้นนี่แหละครับในนามของหนังสือพิมพ์บ็อกซิ่ง แต่ว่าสามใบเถาเป็นคนตั้ง
เกียรติประวัติเนี่ยมีแน่นอนทั้งมวยไทยและก็มวยสากล
ครับ พูดว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนนั้นนะผมเป็นพิธีกรของที่โคราชไงรายการมวยโลกของพีดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นเนี่ยซึ่งดร.พงษ์เป็นประธานจัด แล้วก็ในวันนั้นเนี่ยนะดูมันจะเป็นวันเฮงหรือว่าน็อกเอาท์อะไรพวกนี้นะก็มีอยู่ 3-4 คนนี่แหละ แล้วก็วันนั้นเขาเชิญมูเชโอสุไลมานลูกชายของโฮเซสุไลมานมาด้วยเลยทีเดียวแล้ววันนั้นผมปลื้มใจมากที่สุดเลยทีเดียวพอระหว่างจะประกาศคู่น็อกเอาท์วันเฮงเนี่ยนะพอจะเริ่มประกาศเนี่ยระหว่างแนะนำทุกท่านเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะมาถึงประกาศคู่มวย มูเชโอสุไลมานเนี่ยลูกชายของสุไลมานเข็มกลัดนะครับของสภามวยโลก ที่ติดหน้าอกของแกมาจากอเมริกาเนี่ยแกถอดบนเวทีเลยอ่ะแล้วก็กลัดให้ที่ผมเลยที่กระเป๋าผมเลยอ่ะเป็นเข็มกลัดของ WBC สภามวยโลกในฐานะที่ เป็นผู้บรรยายพิธีกรมวยสากลได้ยอดเยี่ยมของโลกในประเทศไทย
เป็นความภาคภูมิใจมวยไทยเหรอครับ
มวยไทยก็ผมได้รับรางวัลเทพทองพระราชทาน นี่แหละครับโดยท่านองคมนตรีนะครับเป็นผู้มอบ เนี่ยที่เป็นผู้มอบนะครับที่ศาลาสไทยสมาคมในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ
พี่หมิงอยากจะให้วงการมวยเป็นอย่างไรอะไรไงในฐานะที่เป็นผู้คำวอดในวงการมวยครับ
เวลานี้วงการมวยเนี่ยมันมีหลายๆวงหลายๆแบบหนึ่ง ทั้งในสนาม2โปรโมเตอร์3หัวหน้าคณะ แล้วก็4เทรนเนอร์ทุกอย่างเนี่ยนะมันต้องกลมเกลียวกันหมดแล้วข้อสำคัญเนี่ยนะในช่วงที่โควิดเนี่ยนะโควิดมา2รอบเนี่ยรอบหลังเนี่ยโอ้ฉีช้ำกันหมดทุกคนน่ะนักมวยที่อายุอานามมากขึ้นหรือแม้กระทั่งต่อยได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรพวกนี้หรือแม้กระทั่งหัวหน้าคณะก็ย่อยยับเลิกกันเยอะนะและนักมวยก็เลิกไปเยอะเพราะหนึ่ง สตุ้งสตังไม่มี ในการเลี้ยงของคณะก็ไม่มีอยู่แล้วอะ ในเมื่อคนเราพอจะอดเนี่ยนะมันก็จะต้องดิ้นรนน่ะไปทำงานทำการพอทำงานทำการได้แล้วเนี่ยน้ำหนักตัวมากขึ้น ฉะนั้นมันก็ห่างเหินไปแต่ฝากไว้นิดนึงนะวงการมวยของเราเนี่ยนะ เป็นวงการของลูกผู้ชายไม่ได้ใช้อาวุธนะครับใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทย แล้วก็ศิลปะแม่ไม้มวยไทยเนี่ยก็คู่กับประเทศชาติ แล้วก็คนไทยแล้วก็คนมวยตลอดทั้งชีวิตนะครับฉะนั้นมาถึงยุคของพวกเราก็ช่วยกันสร้างแล้วก็ช่วยกันจรรโลงในเรื่องของศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับนี่ก็คือนักพากย์ระดับตำนานสมิงขาวดำรง ต่ายทองบุคคลทรงคุณค่าแห่งวงการมวยเมืองไทย คลุกวงในสัปดาห์หน้าจะเป็นใครนั้นโปรดติดตามตอนต่อไปครับขอบคุณคุณตีลาดพร้าวถ่ายภาพรองอ๊อดสารคามต้องลาไปก่อนจังพอกันไหมสำบายดีครับ